กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกเพื่อนทุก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 สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนาย AKTV เลยดีกว่านะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในช่องมอดรีวิวกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมมามอด Five Nights at Freddy โคตรน่ากลัวสุดสยองพองเก้านะครับ งั้นมันจะมีไข่มาให้ใบหนึ่งนะครับ พอเราเปิดเกิดมาปุ๊บมันจะมีไข่มาให้ใบหนึ่งนะ วางเลยแล้วมันก็จะให้ของเอาชีวิตรอดมานะฮะ นี่ใส่ของไป มีอาหาร โอ้ย มันก็จะมีพวก Five Nights Freddy and Five Nights at Freddy มาตีผม อู้เอาชีวิตรอดใน โอ้โห เอ้ยนี่มันมีเอ้ยพี่ตายอีกครับผม เอ้ยด้วยโอ้โหมาเต็มเลยครับโอ้ตอนนี้ โอ้โหแหลกกันใหญ่ รุมสกรรมใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยมาเยอะ เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว โอ้ยโอ้ยตีแรงไว้ตีแรงพวกนี้ อือหือฟ็อกซี่ฟ็อกซี่หยุด เอ้ยเอ้ยพี่เป็ดพี่เป็ดหยุดพี่เป็ดหยุดหยุดทุกตัวเลย หิวแล้ว โอ้ยอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม โอ้ยเราไม่เคยทำอะไรแค้นก็กันเลยนะเฮ้ยอย่ายุ่ง เฮ้ยตายแหละไม่ตายแหละโว้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอือหือโอ้ย Five Nights at Freddy เดินไปแค่เดี๋ยวเดียวเจอแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันเตรียมใจเลย อือหือ มันก็จะเป็นตามครับ โอ้ มีตัวตีด้วย ปั๊บปั๊บโอ้ยมึงมาเป็นกอง ฟ้าช่วยผ่าใส่มันที ขอร้อง ขอร้อง เออเหือ โอ้ยเจ็บทำไมพวกนี้ตีแรงจังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโห โอ้โอ้โอ้บุกเลยนี่ว่าโอ้โอ้โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนใจเย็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 นนะผมพวกคุณครับ ผมพวกคุณเออ จะตายแล้วครับโอ้ยผมพวกคุณ แลก โอ้ย แม่ พี่โห นี่นะครับไข่ไปปุ๊บนะครับ โอ้ก็เจริญพับเจริญผลครับ นะฮะเมื่อกี้เราไปตกอยู่ร่องไหน นี่ตรงนี้ใช่ไหม รู้สึกว่าจะไม่ใช่ แต่ช่างมันก่อนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ Five Nights at Freddy ถ้าเราเล่นพร้อมกับ map Five Nights at Freddy ผมว่าเยอะ หลอนแน่ ผมว่า มีหลอนนะ มีเฮ มีเฮ สองตัวนี้ก็ติดบั๊กอยู่ได้ บั๊กแดกได้ รำคาญจริงๆ นี่เป็นหมี นี่ตัวอะไร ต่าย พี่ต่ายภาค 2 พี่ต่ายแม่ง โอ้ย ไม่มีพี่เป็ดพี่ต่าย โอ้ กูจะตายแล้ว ก็มอด Five Nights at Freddy ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เรามาสอนลงเลยดีกว่านะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Texture Pack นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ กดไปที่ตรงที่คุณอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ให้คุณ X ส่งมาอีกรอบนะครับ นี่ส่งมาให้อีกแล้วไม่ใช่รอบ นี่ แล้วเข้าไปที่ Launcher Option นะครับ และไปตรงไอ้ตรงเนี้ย N อะไรสักอย่างเนี่ยครับ กดไปตรงนี้นะครับ กดตามผมเลย ไอ้นี่คุณ ผมเอาไว้ที่บลูทูธนะครับ ส่วนคุณอาจจะถ้าดาวน์โหลดมาก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วแต่ว่าคุณเอาไฟล์ไว้ไหน กดเข้าไป ถ้าเกิดมันเกิดใช้ไม่ได้นะครับ ให้กด delete แล้วกด edit แล้วก็กดอีกรอบนะฮะ แค่นั้นมันก็ไข่ก็จะอยู่ในมือคุณแล้ว โอ้ย ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้เลยดีกว่านะ ใครชอบกดไลค์และอย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ